แน่นอนนี่คือบทบรรยายวิดีโอ YouTube เกี่ยวกับ INS Kolkata ปี สองพันยี่สิบห้า ฉบับภาษาไทยความยาวประมาณ สองพันห้าร้อย คำพร้อมคำนำช่อง Ride Vibe และคำเชิญชวนให้กดติดตามตอนท้าย ไม่มีหัวข้อไม่มีเครื่องหมายคำพูด ขีดขีดขีด ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Ride Vibe จุดหมายสำหรับคนรักเทคโนโลยียานยนต์และเรือรบสมัยใหม่ที่คุณไม่ควรพลาด INS Kolkata ปี สองพันยี่สิบห้า คือเรือพิฆาตชั้นแนวหน้าของกองทัพเรืออินเดียที่แสดงถึงพลังทางทะเลและการพึ่งพาตนเองของประเทศ เรือรบลำนี้ถูกพัฒนาในโครงการโปรเจกต์ สิบห้า เอ โดยต่อขึ้นที่อู่ต่อเรือมาซากอนด็อกชิปบิลเดอร์ในเมืองมุมไบด้วยรูปลักษณ์ที่ทรงพลังเต็มไปด้วยเทคโนโลยีทันสมัย ระบบตรวจจับอัจฉริยะและอาวุธหลากหลายชนิด INS Kolkata กลายเป็นเรือพิฆาตที่น่าเกรงขามที่สุดลำหนึ่งในภูมิภาคอินโดแปซิฟิก ชื่อโคลคาตาถูกตั้งขึ้นตามเมืองใหญ่อันดับต้นของอินเดีย และถือเป็นเรือลำแรกในชั้นของตน เรือมีความสามารถรอบด้านในการรบทั้งทางผิวน้ำ ทางอากาศและใต้น้ำโดยมีลักษณะล่องหนที่ทำให้ศัตรูตรวจจับได้ยาก และสามารถปฏิบัติการได้อย่างเงียบงันและมีประสิทธิภาพสูง ตัวเรือมีความยาวประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบสาม เมตร ความกว้าง สิบเจ็ดจุดสี่ เมตร และระวางขับน้ำรวมกว่า เจ็ดพันห้าร้อย ตันทำให้สามารถบรรทุกยุทโธปกรณ์ระบบเรดาร์และลูกเรือได้มากกว่า สามร้อย นายระบบขับเคลื่อนของเรือเป็นแบบ Combined Gas and Gas ซึ่งมีเครื่องยนต์กังหันแก๊ส สี่ เครื่องให้ความเร็วสูงสุดมากกว่า สามสิบ นอตทำให้เรือเคลื่อนที่เร็วพร้อมตอบสนองต่อสถานการณ์ฉุกเฉินหรือการลาดตระเวนระยะไกลได้อย่างทันท่วงที จุดเด่นอีกประการของ INS Kolkata คือความสามารถในการพรางตัวเรือมีการออกแบบตัวถังที่ดูเรียบมุมเฉียง ใช้วัสดุดูดซับคลื่นเรดาร์ทำให้เรือมีขนาดภาพสะท้อนเรดาร์ต่ำ ลดโอกาสการถูกตรวจจับจากฝ่ายตรงข้าม นอกจากนี้ยังมีระบบลดการแผ่รังสีอินฟราเรด ทำให้ยากต่อการถูกตรวจจับด้วยกล้องความร้อนหรือขีปนาวุธนำวิถีด้วยความร้อน อาวุธประจำเรือนั้นน่าทึ่งเรือมีขีปนาวุธร่อนบราห์มอสซึ่งเป็นขีปนาวุธเหนือเสียงรุ่นทันสมัยที่พัฒนาโดยอินเดียร่วมกับรัสเซีย ติดตั้งในแนวตั้งพร้อมยิงจากท้องเรือ มีระยะยิงไกลและความแม่นยำสูงใช้โจมตีเรือรบหรือเป้าหมายบนพื้นดิน นอกจากนี้ยังมีระบบขีปนาวุธป้องกันภัยทางอากาศ บารัค แปด ซึ่งสามารถยิงตอบโต้เครื่องบิน ขีปนาวุธหรืออากาศยานไร้คนขับในระยะไกลได้อย่างแม่นยำ ในระยะประชิดเรือมีปืนใหญ่อัตโนมัติขนาด เจ็ดสิบหก มิลลิเมตร แบบ Super Rapid ที่มีอัตราการยิงเร็วสูงรองรับการโจมตีทางอากาศและพื้นน้ำ อีกทั้งยังมีระบบป้องกันระยะใกล้ เอ เค หกร้อยสามสิบ ซึ่งใช้ยิงสกัดจรวดหรือเครื่องบินที่เข้ามาใกล้ในระยะสุดท้าย ทั้งหมดนี้เสริมด้วยระบบยิงตอร์ปิโด และเครื่องยิงระเบิดใต้น้ำสำหรับป้องกันภัยจากเรือดำน้ำศัตรู ระบบเรดาร์หลักคือ เอ็ม เอฟ Star ซึ่งผลิตโดยอิสราเอลเป็นเรดาร์สามมิติที่สามารถตรวจจับเป้าหมายหลายชนิดในเวลาเดียวกัน โดยครอบคลุม สามร้อยหกสิบ องศาและทำงานร่วมกับระบบอาวุธแบบบูรณาการ อีกทั้งยังมีระบบโซน่าฮัมซา เอ็น จี ซึ่งพัฒนาโดยองค์การวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีป้องกันประเทศของอินเดีย ช่วยในการตรวจจับเรือดำน้ำในทุกระดับความลึก ศูนย์สั่งการของเรือหรือ Combat Management System เป็นสมองกลกลางของเรือซึ่งควบคุมทุกระบบบนเรือให้ทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นอาวุธเรดาร์หรือระบบสื่อสารโดยระบบนี้พัฒนาโดยบริษัทอินเดีย ใช้งานร่วมกับกองเรืออื่น ๆ ได้ผ่านการเชื่อมต่อข้อมูลแบบเข้ารหัส ให้ความสามารถในการตัดสินใจอย่างรวดเร็วในสนามรบ ภายในเรือออกแบบเพื่อรองรับลูกเรือกว่า สามร้อย นายพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน เช่นห้องนอนปรับอากาศห้องครัวทันสมัยพื้นที่พักผ่อนและห้องพยาบาลฉุกเฉินเพื่อรักษาผู้บาดเจ็บหรือเจ็บป่วยระหว่างเดินเรือไกล รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ได้รับการอัปเกรดจากรุ่นก่อนหน้า ไม่ว่าจะเป็นระบบเรดาร์ที่เร็วขึ้น ระบบสื่อสารดาวเทียมความเร็วสูง ระบบรบอิเล็กทรอนิกส์แบบใหม่พร้อมความสามารถในการทำสงครามเครือข่ายกับกองทัพเรือพันธมิตร เพื่อปฏิบัติภารกิจแบบผสมผสานในภูมิภาคที่ซับซ้อน อีกด้านหนึ่งเรือยังมีบทบาทด้านมนุษยธรรมโดยสามารถส่งเฮลิคอปเตอร์ช่วยเหลือ ส่งสิ่งของจำเป็นหรืออพยพผู้ประสบภัยจากภัยธรรมชาติได้อย่างมีประสิทธิภาพ เรือสามารถบรรทุกเฮลิคอปเตอร์ได้สองลำเช่น HAL Dhruv หรือ Sikorsky เอ็ม เอช หกสิบ อาร์ ซึ่งเสริมขีดความสามารถด้านค้นหาและกู้ภัย รวมถึงปราบเรือดำน้ำ INS Kolkata มีความสามารถอยู่ในทะเลได้ต่อเนื่องมากกว่า แปดพัน ไมล์ทะเล มีระบบผลิตน้ำจืด ระบบจัดการขยะและระบบพลังงานที่มีประสิทธิภาพสูง ช่วยลดความจำเป็นในการจอดเทียบท่าบ่อยครั้ง อีกทั้งยังออกแบบมาให้สามารถอัปเกรดหรือซ่อมบำรุงได้ง่าย ลดค่าใช้จ่ายในระยะยาว อีกความภูมิใจคือกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ของส่วนประกอบผลิตในประเทศอินเดีย ทั้งซอฟต์แวร์เซ็นเซอร์และระบบควบคุมแสดงถึงความสามารถของอินเดียในการพัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศและสร้างงานในประเทศ INS Kolkata ยังมีบทบาทในเวทีระหว่างประเทศ โดยเข้าร่วมการฝึกซ้อมร่วมกับกองทัพเรือประเทศต่างๆ เช่น สหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น ฝรั่งเศส และรัสเซีย เพื่อเพิ่มความร่วมมือและความสามารถในการทำงานร่วมกันในระดับสากล เรือยังเดินทางเยือนท่าเรือต่างประเทศเพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์ทางการทูตและแสดงพลังทางทะเลของอินเดีย ลูกเรือได้รับการฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง ทั้งการซ้อมรบการควบคุมเพลิงไหม้และการรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉิน เรือยังมีระบบจำลองสถานการณ์เพื่อให้ลูกเรือเรียนรู้และตอบสนองต่อภัยคุกคามได้ทันท่วงที เมื่อพิจารณาทุกมิติ INS Kolkata ปี สองพันยี่สิบห้า คือเรือพิฆาตที่พร้อมสำหรับทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นสงครามการลาดตระเวน การบรรเทาภัยพิบัติ หรือการเสริมสร้างอำนาจทางการทูต เรือคือเครื่องมือสำคัญในการรักษาผลประโยชน์ทางทะเลของอินเดียในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด หากคุณชื่นชอบการสำรวจเทคโนโลยีเรือรบ และยานพาหนะล้ำสมัยอย่าลืมกดติดตามช่อง Ride Vibe เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์น่าสนใจอีกมากมายในอนาคต